สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับผมเราก็อยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมนะครับวันนี้นะครับแล้วก็หน้างานของเรานะครับผมก็มาติดตั้งนะครับระบบโซล่าเซลล์นะครับผมที่วัดสันปงนะครับผม ตำบลสันทรายอำเภอพร้าวนะครับผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นะครับวัดนี้นะครับผมก็ เป็นวัดที่ สร้างได้สวยงามมากนะครับผม อันนี้คือพื้นที่ของวัดนะครับผมนะครับก็จะมีคลองนะครับมี อ่านี่ครับมีกุฏิหลายๆที่นะครับผม ก็ที่วัดนี้ก็จะใช้ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม วันนี้ที่เรามาติดตั้งนะก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับผมก็เป็นวันพระนะครับตรงกับวันพระพอดีเลยนะครับวันนี้นะครับ ทางวัดนะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับผมในการเกี่ยวกับ ในเรื่องของการทำบุญนะครับผม นี่ครับวันนี้ทีมงานนะครับน้องๆเราก็ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมเมื่อวานช่วง ช่วงกลางคืนนะครับเราก็นอนกันที่วัดนี้นะครับผมแล้วก็เริ่มติดตั้งนะครับตอนเช้าติดตั้งแผงนะครับผม แต่พอดีวันนี้นะครับก็ ติด ช่วงบ่ายๆฝนตกลงมาครับก็ทำให้เราต้อง หยุดกิจกรรมในการขึ้นหลังคาก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวคงจะได้ขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับผมนะครับระบบที่เราติดตั้งนะครับที่ใช้สำหรับวัดนี้นะครับก็จะเป็นระบบ Hybrid Off Grid นะครับผมอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ iPower นะครับขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับนี่ครับ ครับ หลวงพี่นะครับผมชอบเกี่ยวกับระบบโซล่ามากนะครับก็จะติดโซล่าเซลล์ไว้นะครับทุกอาคารเลยนะครับอาจจะเป็นระบบระบบเล็กระบบใหญ่อะไรก็มีหมดนะครับผม นี่ครับหน้างานนะครับหน้างานของเรานะครับก็จะเป็นวัด นะครับมีหลวงพ่อ นะครับสวยเลยนะครับวัดนะครับวัดค่อนข้างสวยนะครับผม นะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะได้ขึ้นนะครับขึ้น ขึ้นระบบติดแผงนะครับให้เสร็จนะครับผมระบบเก่า ที่วัดนี้ใช้อยู่นะครับก็จะมีระบบที่ติดตั้งนะเป็นชุดเล็กๆนะครับแล้วก็จะมี on grid ชุดเล็กๆแต่ว่าตอนนี้ใช้ไม่ใช้งานไม่ได้นะครับแต่เราไม่ได้มาติดตั้งนะครับผม เพราะเรามาติดเป็นระบบไฮบริดนะครับ นี่ครับหน้างานนะครับเราก็ตะมุตะมินะครับมานะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นรถที่ผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับมีตู้เย็นนะครับมี ทีวีนะครับสามารถใช้ได้ทุกที่นะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการบริจาคนะครับ เสาไฟกิ่งนะครับในช่างไม้ กับพี่พรนะครับ เราก็บริบริจาคติดตั้งเสาไฟกิ่งให้ทางวัดสองจุดนะครับหลังจากที่เรามาติดโซลาร์เซลล์ให้นะครับผม ส่วนแผงนะครับเราจะติดหลังคาฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถ่ายให้ดูนะครับผม วันนี้นะครับระบบที่เราใช้งานอยู่นะครับก็ ยังไม่ได้ต่อแผงโซล่านะครับแต่ตอนนี้เราใช้เป็นไฟฟ้าชาร์จให้ดูเดี๋ยวเราจะไปดูระบบที่เราติดตั้งนะครับภายในของวันนี้ก่อนนะครับผม นะครับ นี่ครับเราก็เอาสกูตเตอร์น้อยของเรามาลงสกูตเตอร์น้อยนะครับผม เอามาสำหรับ ไว้ขับนะครับ ขับไป ซื้อของซื้อน้ำอะไรเงี้ยครับผมนี่ครับเสา โคมไฟถนนนะครับ ที่เราแถมให้หลวงพี่นะครับ ผมก็จะเป็นขนาด สามร้อย วัตต์นะครับเป็น street light นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูความสว่างตอนที่ติดเสร็จแล้วนะครับ ผมคืนนี้น่าจะได้ติดหนึ่งต้นก่อนนะครับผมนะครับ ก็จะเป็นขนาด สามร้อย วัตต์นะครับผมโคม สามร้อย วัตต์นะครับ ก็ค่อนข้างจะสว่างเลย ตัวนี้เราติดอยู่ที่หน้าร้านนะครับ ขายอยู่ที่ประมาณชุดละ สองพันสองร้อย บาทนะครับผม นะครับไม่ต้องเสียค่าไฟนะครับ ติดตั้งก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในระบบที่เราติดตั้งนะครับผมนี่ก็จะเป็นน้องๆนะครับผม ระบบที่เราติดตั้งนะครับผมก็จะมีนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับผมขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับผมแล้วก็ แบตเตอรี่นะครับที่เราให้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับผมขนาด สิบ กิโลวัตต์นะครับผมเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์นะครับผมตัวนี้นะครับ การทำงานของระบบไฮบริดของเรานี่ก็คือนะครับกลางวันใช้แผงโดยตรงนะฮะแล้วก็ส่วนที่เหลือชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ถ้าเวลาที่ไม่พอใช้นะครับ ก็จะดึง ดึงไฟฟ้านะครับเข้ามาร่วมนะครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับไฟในอาคารหลังนี้นะครับ ก็จะถูกแยกมาเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่เราติดแล้วนะครับผม ในใน กุฏิของหลวงพี่นะครับ ก็จะมีแอร์นะครับขนาด หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับที่เรา ที่เราแยกโหลดมานะครับ แล้วก็จะมีอินเวอร์มีตู้เย็นที่เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับผมขนาด สิบ สิบจุดสาม คิว นะครับไอ้สิบสาม สิบสามจุดสอง คิว ครับพูดผิดครับขอโทษทีนะครับ นะครับ ระบบที่เราติดตั้งให้นะครับผมเนี่ยครับก็ นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผมความมาตรฐานของงานนะครับผม ความมาตรฐานของงานที่เราติดตั้งให้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับแจ้งก่อนนะครับยังไม่ได้เรายังไม่ได้เอาแผงนะครับ ต่อลงมาใช้งานครับ แต่ว่าตอนนี้โหลดที่ทางวัดใช้งานนะครับเราก็ต่อโหลดนะครับ output นะครับ output นี่ ต่อใช้งานแล้วนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณ สองร้อยห้า วัตต์นะครับผมนะครับ โดยประมาณนะครับผม นะครับ ระบบที่เราติดตั้งให้นะครับ ผมก็จะมีนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผมหนึ่งนะครับ ก็คือตู้ ดี ซี Combiner นะครับผม ดี ซี Combiner นี่ก็จะมาจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับผมนะครับ อันนี้ก็คือตู้ที่ควบคุมนะครับ ฝั่งแบตเตอรี่และแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับผมเวลาที่เราเดินไฟจากแผงมานะครับ เราก็จะมาผ่าน นะครับ terminal นะครับ แยกนะครับ แยกเป็น string นะครับ มีสอง มีสองแผอ่ามี string คุมนะครับ แต่ละชุดนะครับผมนะครับ เพื่อ อ่าทำการจ่ายจ่ายไฟจากแผงเนี่ยเข้ามาที่อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวจะต้องผ่านอุปกรณ์ควบคุมของเรานะครับผมนะครับ ก็จะทำให้ระบบของเราเนี่ยมีความปลอดภัยนะครับ ในการใช้งานสูงนะครับ อันนี้คือฝั่งที่เป็น ดี ซี นะครับ กระแสตรงนะครับ เราก็จะมีการติดตั้งระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบสาย ground นะครับ แล้วก็ระบบเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ ที่เราติดตั้งไว้เพื่อสำหรับตัดแบตเตอรี่ แล้วก็เบรกเกอร์ที่ใช้กับ การติดตั้งการตัด สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ถ้าเกิดเวลาที่เกิดมีปัญหานะครับ ก็ตัวนี้ก็จะสามารถนะครับป้องกันได้นะครับหนึ่งชั้นนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น ดี ซี Combiner นะครับผมนะครับ ตัว ดี ซี Combiner นี่ก็จะจ่ายนะครับ ส่วนของแผงนะครับให้กับอินเวอร์เตอร์นะครับ นะครับ เพื่อแปลงนะครับ แปลงไฟ อ่าอินเวอร์เตอร์ก็จะมีหน้าที่แปลงไฟนะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งนะครับก็จะถูกชาร์จไปที่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับที่ผมบอกนะครับผม อันนี้เราก็เพิ่งติดระบบเสร็จนะครับ เมื่อประมาณสักประมาณบ่ายสามโมงนะครับ แล้วเราก็ลอง run ระบบนะครับ พอดีจะต่อแผงให้เสร็จนะครับ แต่ ยังต่อไม่ได้เพราะว่าพอดีฝนตกนะครับ แล้วหลังคาลื่นนะครับเราก็ไม่สามารถที่ขึ้นไปได้นะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ระบบที่เราติดตั้งนะครับผมนะครับ เมื่อกี้ตู้ตู้ ดี ซี ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์นี่ก็คือตัวแปลงไฟนะครับผม ก็จะแปลง จาก ไฟนะครับจากแผงนะครับ ให้เป็นไฟ เอ ซี นะครับ เพื่อเอามาใช้งานนะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ iPower นะครับผม ขนาด ห้า กิโลวัตต์นะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็จะรองรับแผงได้ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ นะครับ ได้ประมาณ สิบสอง แผงนะครับผมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตู้ เอ ซี Combiner นะครับผม เหมือนเดิมเลยครับ ที่เราให้นะก็จะมี อาร์ ซี บี โอ นะครับผมนะครับ แล้วก็มี surge นะครับในการป้องกันนะครับ ไฟตกไฟกระชากนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับถึงเวลาที่มีไฟฟ้า เกิดการลัดวงจรนะครับ ตัวนี้ อาร์ ซี บี โอ เราก็จะทำหน้าที่ตัดนะครับ ตัดไฟ ก่อนที่จะเข้าตัวระบบอินเวอร์เตอร์ของเรานะก็จะทำให้อินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ย ไม่เสียหายนะครับผมนะครับ ถ้าเกิด โหลดที่เราต่อไปเนี่ยในวัดนะครับ มีการช็อตนะครับ หรือว่าเกิดความเสียหายนะครับ ตัวนี้นะครับ ตู้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัดนะครับ ตัดให้ทั้งฝั่ง เอ ซี และ ดี ซี นะครับผม อันนี้ส่วนตู้นี้นะครับ ก็จะเป็นตู้ load center นะครับ เป็นของทางวัดนะครับ ที่พี่เขาติดตั้งเราไว้ให้เราก็มา connect ระบบเราใส่เข้าไปนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดดู อันนี้นะครับ จะเป็นตู้สามเฟสนะครับ แต่ว่าพอดีที่วัดซื้อไว้แล้วนะครับ ก็เลยเอามาใช้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ถึงเป็นตู้สามเฟสนะครับ เราก็มาจัดทำเป็นตู้ single phase นะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับผม ก็เป็นอันนี้ทางวัดเขามีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเอามาใช้เพื่อไม่ให้เสีย นะครับเสียของนะครับ ไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับผมนะครับ ก็ ในเรื่องของการในเรื่องของการแยกโหลดนะครับ ก็จะมีพี่นะครับ ทางพี่ดีนะครับ เป็นช่างในวัดนะครับ ก็เป็นคนแยกโหลดนะครับ เราก็มาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้นะครับผมนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันที่ ถ้าเวลาที่ ระบบนะครับ เกิดมีปัญหานะครับ ตอนนี้นะครับเราใช้งานอยู่ที่โซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าเวลาที่ระบบนะครับโซลาร์เซลล์เราเกิดมีปัญหานะครับ เอ ที เอส ตัวนี้จะสลับไฟนะครับผม สลับไฟนะครับ เพื่อมาใช้งานที่เป็นแหล่งจ่ายนะครับ ที่เราต่อไว้ก็คือการไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้นะครับ ถ้าระบบเรามีปัญหาปุ๊บเนี่ย เอ ที เอส จะสลับไฟเลยนะครับผมนะครับ ก็ เป็นการนะครับ safety นะครับอีกหนึ่งชั้นนะครับ ก็ทำให้ระบบเราเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ไฟไม่ดับแน่นอนนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับผม เจ เอส แอล จี เอส แอล นะครับผม นะครับ ขนาด ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์นะครับผมตัวนี้นะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะฮะ นะครับ แบตตัวนี้นะครับก็ เราได้เลือกมาแล้วนะครับว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมีอายุการใช้งานที่ยาวนานแน่นอนนะครับ แล้วก็ผ่านการ test นะครับใช้งานมาแล้วนะครับสองที่นะครับที่เราติดตั้งไว้นะครับผมลูกค้านะครับก็คือพี่ พี่อ้อยนะครับผมที่อุตรดิตถ์นะฮะแล้วก็ พี่ต้อมนะครับที่มาริมนะที่ติดไว้นะครับก็ confirm ว่าใช้ดีมากครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมนะครับ เราก็ติดนะครับแล้วก็ใช้งานจริงเลยนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกนะครับผมตอนนี้แบตเตอรี่เรานะครับมีอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามจุดสี่สาม โวลต์นะครับแล้วก็กระแสนะครับที่ชาร์จเข้าตอนนี้ประมาณ สิบเก้า แอมป์นะครับเพราะเราใช้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ผมสั่งตั้งนะครับให้ เอ ซี เข้ามาชาร์จก่อนนะครับ ชาร์จนะครับรอวันพรุ่งนี้นะครับเรา connect แผงเข้าไปเสร็จเนี่ยปุ๊บเราก็ จะใช้แผงนะครับชาร์จอย่างเดียวครับจะไม่เอาไฟฟ้าเข้ามาชาร์จแล้วนะครับผมนะครับ นะครับนี่ ตัวนี้นะครับก็จะสามารถดูนะครับดูพารามิเตอร์นะครับของอ่า อ่าพารามิเตอร์ของตัวแบตเตอรี่ได้หมดเลยนะครับผมว่าจะเป็นตัว บี เอ็ม เอส นะครับหรือว่าจะเป็น ในเรื่องของ อ่าข้อมูลนะครับต่างๆที่แบตแบตเตอรี่แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับสามารถที่จะโชว์ได้นะครับผมนะครับ นะครับก็จะบอกนะครับ บอกว่าตอนนี้เรา แบตเตอรี่เรามีกระแสเท่าไหร่นะครับอุณหภูมิ อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถที่จะกดนะครับ enter ดูได้นะครับผม อ่านี่ก็แต่ความอุณหภูมิของแต่ละเซลล์นะครับผมนะครับที่ที่อยู่ในตัวแบตเตอรี่นะครับผมนะครับ ครับก็จะสามารถดูข้อมูลได้นะครับหลายอย่างนะครับผม อ่านี่ครับก็จะเป็นนะครับ เซลล์นะครับที่อ่าถูกถูกชาร์จอยู่ตอนนี้นะครับผมนะครับนะครับก็จะมีตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดสิบหกโมดูลนะฮะตัวนี้นะครับผม สิบหกโมดูลนะครับเห็นไหมครับ ก็จะบอกนะครับแต่ละเซลล์ที่กำลังชาร์จอยู่นะครับทำการ balance ด้วยนะครับผม นี่นะครับผม นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นี่เป็น แบตเตอรี่ชนิดลิเธียมฟอสเฟตนะครับผมก็หนึ่งนะครับข้อดีของเขาก็คืออายุการใช้งานที่ยาวนานแน่นอนนะครับสอง cycle time นะครับ cycle ตัวนี้นี่ ทางบริษัท confirm ไว้อยู่ที่ประมาณ สี่พัน cycle นะครับก็หมายถึงว่าถ้าเราเอา สี่พัน หารด้วย สามร้อยหกสิบห้า นะครับวันนะครับก็จะได้ประมาณ สิบ กว่าปีเลยนะครับผมนะครับอันนี้เราต้องลองใช้ดูนะครับว่าจะถึงจริงไหมนะครับแต่ตอนนี้ที่ผมกล้ามั่นใจเอามาใช้นะครับรุ่นนี้เพราะว่าหนึ่งนะครับเราเคยลองใช้ติดตั้งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการชาร์จนะครับ สามารถชาร์จได้แรงมากนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับผมนะฮะ ก็เลยเลือกที่จะเป็นรุ่นใหม่ๆของเรานะครับถ้าลูกค้านะครับพอที่จะมีงบนะครับเราจะแนะนำเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะเพราะว่า มันจะจบเลยนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะ อนาคตเนี่ยสามารถที่จะต่อนะครับต่อขนานนะครับต่อขนานเพิ่มแบตนะครับได้เหมือนกันนะครับอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ รุ่น iPower ก็สามารถที่จะขนานเพิ่มเครื่องได้นะครับก็หมายถึงว่าเราสามารถที่จะเพิ่มกำลังนะครับกำลังวัตต์นะครับกำลังการผลิตของเราได้เยอะขึ้นนะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือระบบของเรานะครับผมที่เราติดตั้งนะครับวันนี้ นะครับเราก็ใส่รางไวเวให้มาตรฐานเลยนะครับผมนะครับตอนนี้ชุดนี้ก็จะไม่มีชั้นแบตนะเพราะว่าแบตเตอรี่เราถูกติดที่ผนังนะครับผมเป็นเป็น wall นะครับเป็น wall wall type นะครับผม นี่ครับสายกาวนะครับเราเดินนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผม ผ่านกล่องนะครับเรียบร้อยเลยนะครับผม นี่ครับระบบโซล่าเซลล์ที่เราติดตั้งนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับใช้งานได้แน่นอนนะครับผมใครที่ติดกับเราไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวผิดหวังนะครับผม อ่าส่วนตัวอินเวอร์เตอร์นะครับผมตอนนี้ก็เห็นครับสัญลักษณ์นะครับ ตอนนี้ดึงนะครับการไฟฟ้ามาใช้แน่นอนครับตอนนี้นะครับเพราะว่าผมสั่งให้การไฟฟ้าเข้ามาใช้ก่อนนะครับผมเป็นการชาร์จแบตนะครับเพื่อรอพรุ่งนี้นะครับนี่ครับชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับผม นะครับแบตเตอรี่ตอนนี้ก็มีประมาณ ห้าสิบสามจุดเก้า แต่ว่าถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยจริงๆจะชาร์จเต็มอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะประมาณนั้นนะครับผม โหลดที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วัตต์นะครับ สองร้อย กว่าวัตต์นะครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นจอนะครับที่เป็นมอนิเตอร์นะครับในส่วนของอ่าไฟนะครับกำลังวัตต์ที่เราใช้งานอยู่นะครับตอนนี้นะครับผม ก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบหก วัตต์นะครับประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ทางวัดนะครับใช้งานไปประมาณ ศูนย์จุดเก้า นะครับกำลังจะขึ้นหนึ่งหน่วยของการไฟฟ้านะครับหนึ่งหน่วยก็เท่ากับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับผม ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของนะครับระบบนะครับป้องกันนะครับของเรานะครับก็จะมี ในเรื่องของสายกราวนะครับผมทั้งหมดเราก็จะปักนะครับในฝั่งของแผงนะครับแผงโซล่าด้วยแล้วก็ในส่วนของระบบนะครับใน system ของเรานะครับก็ จะทำการนะครับติดตั้งสายกาวเช่นกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับผม นะครับ ระบบก็จะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะใส่แผงนะครับพอหลังจากใส่แผงเนี่ยเราก็จะทำการทดสอบนะครับแล้วก็ ใช้งานจริงนะครับเริ่มจากพรุ่งนี้เลยนะครับวันนี้เราจะชาร์จแบตเพื่อ ให้แบตเตอรี่เนี่ย เต็มไว้ก่อนนะครับสักระดับหนึ่งนะครับแล้วพรุ่งนี้เราจะใช้โซลาร์เซลล์ในการชาร์จนะครับเพราะว่าการที่ใช้โซลาร์เซลล์ชาร์จเนี่ยตัวนี้ เอ็ม พี พี ที ของตัวนี้สามารถชาร์จได้อยู่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบ แอมป์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลองมาดูกันนะครับตอนที่เวลาที่ มีแดดนะครับแล้วก็กระแสชาร์จของเขาเนี่ยว่ามันจะแรงได้ขนาดไหนนะครับผมแต่ที่เคยไปติดมานะครับที่ที่อุตรดิตถ์นะฮะแล้วก็ที่แม่ริม ขนาดแบบไม่ค่อยมีแดดนะครับก็จะลงอยู่ประมาณ เคยเห็นสูงสุดก็ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแอมป์นะครับลงได้สบายเลยนะครับสำหรับ แผงนะครับสี่ร้อยยี่สิบวัตต์นะครับสิบสองแผงนะครับผม นะครับตัวก่อนนี้จะเป็นสี่ร้อยสิบวัตต์นะครับแต่ที่ที่วัดนี่นะครับจะเป็นสี่ร้อยยี่สิบวัตต์นะครับจำนวนสิบสองแผงนะครับกำลังการผลิตก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กว่าวัตต์ ห้าพัน กว่าๆนะครับประมาณ ห้าพัน ไม่ถึง ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็ประมาณ ห้าเค นะครับผม นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราก็จะทดสอบนะครับหลังจาก การต่อแผงนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูข้างนอกกันนะครับการติดตั้งเสาโคมไฟกิ่งนะครับผมเราจะได้ทดสอบแสงของโคมไฟกันด้วยนะครับผม อันนี้หลวงพี่ครับหลวงพี่มาดูอันนี้ครับหลวงพี่ครับหลวงพี่มาดูระบบนะครับ ระบบโอเคไหมครับหลวงพี่
โอเค
โอเคเลยนะครับเรียบร้อยเรียบร้อย
ทำงาน ทำงานได้เรียบร้อยดี
เรียบร้อยดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาแผงโซลาร์เซลล์เข้านะครับ
อืม
แล้วก็ทดสอบใช้กันตอนนี้เราก็ใช้งานที่เป็นโซลาร์เซลล์อยู่
อืม
ครับผม อ่านี่หลวงพี่ครับหลวงพี่เลยครับที่มาติดต่อ นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราก็จะ อ่า เอาไฟจากแผงนะครับเข้ามานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะลองระบบกันทั้งหมดเลยนะครับ ที่ที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้ก็จะมีนะครับตู้เย็นที่เราใส่ไว้ในระบบนะครับ แล้วก็จะมีแอร์นะครับขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ที่เป็นอินเวอร์เตอร์แล้วก็หลอดไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับผม นะครับ ก็จะมีตรงนี้ก็คือ ที่วัดของหลวงพี่นะครับ ก็จะมีไฟที่ตกนะครับค่อนข้างบ่อยนะครับ อย่างวันนี้ก็เจอครับชาร์จโทรศัพท์ไม่ค่อยเต็มนะฮะ ก็แสดงถึงว่าไฟตกพอสมควรเหมือนกัน ครับ อันนี้นะครับก็จะมีหลอดไฟนะที่เรา backup ตอนนี้ก็คือสามารถที่จะเวลาที่ไฟดับนะครับ ระบบนี้ก็สามารถจะใช้งานได้ปกตินะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตหลวงพี่ไปข้างนอกนะครับหลวงพี่ <laughs> เดี๋ยวขอไปดูน้องๆก่อน
อันนี้กำลังแต่งตามนี้เลย
ตอนนี้นะครับเราก็ นี่ครับข้างนอกก็กำลังทำงานครับยังติดตั้งไฟโคมไฟกิ่งกันอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะติดให้สองต้นนะครับ ให้ทางหลวงพี่นะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูช่วงเช้าทีนะครับ วันนี้ก็มืดแล้วนะครับผม นี่ครับเจ้าตะมุตะมิเรานะครับผม แช่น้ำเย็นสบายนะครับ นี่ครับ น้ำเย็นนะครับ ผมเปิดตู้เย็นไว้ตลอดนะครับ อันนี้แบตของโดนชาร์จไว้ด้วยนะครับผม นี่ครับตะมุตะมิตะมุตะมิครับ อันนี้บรรยากาศวัดครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับ มืดแล้ววัดครับ วัดสวยนะครับ วัดสวยมากนะครับผม วัดสันปงนะครับ มีนี่ครับ มีหลวงพ่อองค์ใหญ่ด้วยนะครับผม ถ้าท่านใดนะครับ สนใจก็มากราบสักการะขอพรได้นะครับ ที่วัดนี้นะครับผม นี่ครับ นี่หลวงพี่นะครับ อันนี้ครับไฟกิ่งแล้วครับ สว่างนะครับ สว่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเทส ตอนที่จะยกขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ความยาวนะครับ ของเสาหกเมตรนะครับหกเมตรนะครับ เป็นเหล็กคาดน้ำเงินนะ แข็งแรงนะครับไอ้ช่างไม้ช่างไม้นั่งดู นี่ครับ ไฟกิ่ง โอเค เราก็จะตั้งตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็จะมี ทางด้าน ทางด้านประตูทางเข้านะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับผม นะครับ วัดนี้นะครับก็ ติดตั้งนะครับ มีมีโซลาร์เซลล์หลายระบบมากเลยนะครับผมที่เรา ติดตั้งไว้นะครับผมอ่าจริงๆไม่ใช่เราติดตั้งครับ เราติดตั้งระบบ Hybrid นะครับ off grid เนาะแต่ก็จะหลวงพี่จะมีเคยมีระบบ on grid นะครับที่ติดไว้ แต่ว่าตอนนี้เครื่องใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมเราก็เดี๋ยวเราจะแก้ไขหรือว่า เราทำเป็นโปรเจกต์ต่อไปนะครับ เราก็จะมีชุดเล็กๆที่หลวงพี่ติดไว้นะครับ ตามอาคารนะครับหลายชุดเลยนะครับพอดีหลวงพี่ ชอบโซลาร์เซลล์มากนะครับผมก็เลย เอาโซลาร์เซลล์นะครับเข้ามาลดค่าไฟนะครับผมแล้วก็ใช้งานจริงนะครับผมแล้วก็ไฟที่ตกบ่อยนะครับปัญหาก็คือไฟตกนะครับ ก็เลยแก้โดยการติดนะครับระบบโซลาร์เซลล์ที่เป็น Hybrid off grid นะฮะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับถือว่าตอบโจทย์ของหลวงพี่เลยนะครับผม นะครับผมก็นะครับวันนี้นะครับก็คงจะขอลานะครับไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณจะหนึ่งทุ่มแล้วครับผม พรุ่งนี้นะครับเราจะใส่แผงนะครับให้ครบเลยตอนนี้เราขึ้นไปสองแผงแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือพรุ่งนี้นะครับเราก็ติดตั้งให้เสร็จนะครับแล้วก็ลอง ระบบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนี่ครับทีมงานน้องๆก็ เตรียมครับไฟกิ่งนะครับ ไฟกิ่งก็เตรียมขึ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวปักเสาแล้วก็ลงไปนะครับขึ้นครับ จะทำงานกันจนมืดเลยนะครับผม นี่ครับ ไฟกิ่งนะครับท่านใดสนใจก็นะครับ ติดต่อมาเข้ามาได้นะครับ ชุดนี้ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ไม่เกิน สองพันสามร้อย บาทนะฮะ สองพันสองร้อย กว่าๆนะครับ ไม่เกิน สองพันสามร้อย นะครับผม ก็ติดนะครับ กลางวันก็ชาร์จนะครับ กลางคืนก็ใช้นะครับตัวนี้จะสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคืนเลยนะครับผม นะครับ สนใจก็ นะครับ ติดต่อทักกันมาได้นะครับผมนะครับ ใน ไลน์ นะครับ หรือว่าเป็น เฟซบุ๊กนะครับผมก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube นะครับผมนะครับ น้องพี่ครับน้องพี่มาดูละ ก็นะครับทางร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับเราก็รับติดตั้งนะครับระบบโซล่าเซลล์นะครับทุกแบบนะไม่ว่าจะเป็นโซล่าเซลล์ที่ติดกับรถติดกับเรือนะครับติดกับอ่าวัดหรือว่าติดกับทุกอย่างนะครับที่จะเป็นระบบ ดี ซี นะครับหรือว่าเป็นระบบ เอ ซี นะครับผม เราทำหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างไฟนะครับด้วยตัวเองนะครับหรือว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับเราก็ทำได้หมดนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับผม นะครับศูนย์ แปด สองนะครับแปด แปด แปด สอง เจ็ด สาม แปดนะครับผมเบอร์ผมนะครับก๊อฟนะครับแล้วก็ส่วนถ้าไม่เจอผมนะครับก็ติดต่อแอดมินส้มได้เลยนะครับผม นะครับแอดมินส้มนะครับผม
โอ้ล่มขนาดอันนี้
แอดมินส้มนะครับนะครับก็เดี๋ยวขอกราบลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอช่วยน้องๆนะครับทำงานก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่ระบบเรานะครับ ใส่แผงเสร็จแล้วก็ชาร์จด้วยโซลาร์เซลล์นะครับผมนะครับวันนี้ไม่ทันแล้วครับฝนตกนะครับผม นะครับก็ขอฝากนะครับฝากร้านไอเดียโซลาร์เซลล์ของเราไว้ด้วยนะครับผมนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับระบบนะครับโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมนะครับ ถ้าไม่เจอผมก็เข้าไปที่ร้านนะครับผมร้านเราก็อยู่ที่ลำพูนนะสาขาลำพูนนะครับ สาขากระทุ่มแบนนะครับมีสองสาขานะครับผม ก็ติดต่อน้องส้มได้เลยครับนี่ความสว่างนะของ แอล อี ดี นะครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับรับชมนะครับ คลิปจากทางร้านเรานะครับแล้วก็ขอฝากนะฝากผลงานของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ในเรื่องของ ระบบนะครับเทคโนโลยีต่างๆนะครับเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเครื่องชาร์จรถไฟฟ้านะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราคงจะมีมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับ นะครับผมก็ ขอฝากนะครับร้านไอเดียโซลาร์เซลล์เราไว้ด้วยนะครับผมนะครับก็วันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับกับโปรไฟล์นะครับ ที่วัดสันปงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะดูโปรไฟล์ในช่วงกลางวันกันนะครับนะครับหลังจาก พรุ่งนี้นะครับผมเราก็ จะรีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับเดี๋ยวขอช่วยเราเขาติดตั้งระบบก่อนนะครับผม ก็ขอบขอบคุณมากครับที่ ติดตามรับชมเรานะครับผม สวัสดีครับ